วันนี้ท่านอาจารย์ ได้มีโอกาสมาเยี่ยม ในโอกาสเปิดเทอมใหม่ พอดีเมื่อวานซืนนี้โยมแม่ของท่านอาจารย์ ได้เดินทางมาจากประเทศอังกฤษ มาเยี่ยมพระลูกชาย โยมแม่อาตมาอายุ 83 ก็ยังเดินทางมาคนเดียวได้ ทั้งที่สุขภาพไม่ค่อยจะดี นี่คือความรักของแม่ ลำบากเท่าไหร่ ทุกเท่าไหร่ต้อง ทำต้อง ดูแลหรือว่าต้อง มาพบ กับลูก สำหรับพ่อแม่ ลูกสำคัญที่สุดเลย ถ้าลูกบางที เราก็เล่นกันไปเล่นกันมาบางทีลืมพ่อลืมแม่ ได้เหมือนกัน แต่พ่อแม่ไม่เคยลืมลูก ลูกอยู่ในหัวใจคุณพ่อคุณแม่ อยู่ตลอดเวลา ท่านก็อยากจะให้ต้องการความรักของเราด้วย แต่สิ่งที่ คุณพ่อคุณแม่ต้องการ ก็คือให้เราเป็นมนุษย์ที่ดี นั้นคนเรา ต้องศึกษาในความดี ความดีมันเป็นอย่างไร เรามีทำดี พูดดี คิดดี นะ ทำดีมันเป็นอย่างไร ทำดีก็คือเมื่อมี งานต้องทำ สิ่งที่ต้องเรียน เราก็ตั้งอกตั้งใจทำให้ดีที่สุด ที่เราทำได้ ถ้ามันดีแล้วก็พยายามให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเราจะพูดดี พูดอย่างไร เราก็พูด สิ่งที่ เป็นประโยชน์ สิ่งที่ทำให้ เกิดประโยชน์เกิดความสุขกับผู้ฟัง ถ้าเรา มีอารมณ์ อยากจะพูดแรงๆ ท่านเรียกว่านั้นเหมือนใช้คนอื่น ใช้คนรอบข้างเพื่อน และคุณครู เป็นถังขยะ คือเหมือนคำพูดของเรามันเหมือนขยะ ถ้าเราไปว่าคนนั้นว่าคนนี้ เหมือนให้เขาไปรับขยะของเรา เหมือนคนใช้คนอื่นเป็นถังขยะ ถ้าใช้คนอื่นเป็นถังขยะดีไหม ไม่ดีนะ ไม่ดีเลยเราไม่ทำดีกว่า เราคิดว่าจะพูดยังไง จึงจะเป็นประโยชน์ พูดยังไง จึงจะทำให้เขามีความสุข โอ้อย่างนี้เราจิตใจของเรารู้สึกเบิกบาน ทีนี้ความคิดไม่ดี เหมือนคนไม่ดี อยากเข้ามาในบ้านเรา คนไม่ดีมันไม่อยากจะให้เขามา เราก็ต้องมีผู้เฝ้าประตู ไม่ให้เข้ามา เวลากำลังคิดจะ คิดโกรธเขาอิจฉาเขา เป็นต้นโอ้เหมือนคนไม่ดีอยากเข้ามาในบ้านแล้ว ห้ามเอาไว้ไม่ต้องเข้าหรอก ไปหาความสุขที่อื่นซะ บ้านเราไม่มีที่ว่าง ท่านพุทธเจ้าท่านให้เราเป็นผู้มีสติเป็นผู้เฝ้าประตู เฝ้าประตูบ้าน บ้านคือจิตใจ ถ้าเราจะทำอะไรจะพูดอะไร ต้องถามตัวเองว่าเอ๊ะถ้าเขาทำกับเราเราก็จะ ชอบไหม เขาจะพูดอย่างนั้นกับเราก็จะชอบไหม ถ้ารู้สึกว่าคงไม่ชอบแน่ ก็เป็นนั้นว่าเราไม่ต้องพูดอย่างนั้นกับเขาสิฮะ เราไม่ต้องทำอย่างนั้นกับเขาสิ เรียกว่าเอาใจเขาใส่ใจเรา ที่ท่านอาจารย์ <coughs> เคยเพิ่งไป เมืองจีนมา เมืองจีนคนเยอะมากเลย บางทีก็รู้สึกเหมือนอยู่กลางจอมปลวกเลย เราก็เป็นปลวกตัวหนึ่งเหมือนกัน ไปหมดเลยมีแต่คน ถ้าเราเห็นคนหมู่มาก เราจะมีความรู้สึกโอ้เยอะมันวุ่นวาย แต่ถ้าเราดูคนทีละคนทีละคน แต่ละคนก็เป็นเพื่อน เพื่อนร่วมโลก ถ้าก็ดูคนหมู่มาก บางทีก็ไม่สนใจเขา เรียกว่ารำคาญเขา แต่ถ้าเราดูทุกคน พิเศษ ทุกคนพิเศษ อยู่ที่นี่เหมือนกัน เราทุกคนมีความพิเศษของตัวเอง ทุกคนก็ไม่เหมือนกัน เหมือนนก ดูนกมันก็มีหลายสีหลายขนาด เสียงร้องของนก แต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกันแต่ละพันธุ์ไม่เหมือนกัน แต่ว่า สิ่งที่ เหมือนกัน มากกว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกันคือความเป็นนก ความเป็นสัตว์ที่บินได้ โรงเรียนมีนกอะไรมั่งไหม เคยมีนกมามั่งไหม เคยเห็นนกที่นี่มั่งไหม มีไหม อยู่ที่บ้านมีนกไหม มีนกอะไรบ้างไหม นกกระจอกแล้วมี ละ รู้จักนกกระบูดไหม ที่ท่านอาจารย์อยู่ที่ปากช่องมีนกกระบูด นกนี้เสียง เป็นเสียง สนุก กับนกกระบูดก็จะปูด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  คือท่านอาจารย์อยู่คนเดียว ไม่มีใคร ไม่ให้ใครอยู่ด้วยแต่ก็มีนกกระบูดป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 ูด แล้วก็มีไก่ป่าด้วย มีไก่ป่า แล้วก็มีกระรอก แล้วก็มีตุ๊กแก บ้านแล้วมีตุ๊กแกไหม ตุ๊กแกสวยมากนะ สวยไหม ตุ๊กแก สวยสวยมีสีเทาสีชมพู เสียงตุ๊กแกเสียงอะไรฮะ เคยได้ยินเสียงตุ๊กแกไหม เสียงตุ๊กแกมันเสียงอะไรฮะ เอาชื่อมันบอกสิฮะตุ๊กแกตุ๊กแก ตุ๊กแก แสดงว่ากรุงเทพไม่ค่อยเจริญเนาะยังไม่มีตุ๊กแกเหมือนทางปากช่อง ทีนี้ คนเรานะถึงจะแตกต่างกันมนุษย์กับนก มนุษย์กับตุ๊กแก มนุษย์กับงู อยู่ด้วยกันได้นะถ้ามีเมตตาต่อกันและกัน เพราะพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าผู้มีเมตตา เป็นที่รักของมนุษย์ และเป็นที่รักของอมนุษย์ คำว่าอมนุษย์แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ ทั้งที่ตามองเห็นและตามองไม่เห็น อย่างเช่นถ้ามีเมตตาแล้วอยู่กับงูก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพียงแต่ว่าต้องระวังเท่านั้นเอง อยู่กับตุ๊กแกก็เป็นเพื่อนกับตุ๊กแกได้ ตุ๊กแกก็เป็นเพื่อนกับเราได้ พระธุดงค์เข้าไปในป่าบางทีก็ เจอสัตว์ร้าย แต่สัตว์ร้ายเนี่ยไม่ค่อยจะทำอะไรกับพระเพราะรู้ว่าพระเป็นผู้มีเมตตา อยู่ที่ไหนได้มีเมตตาก็ปลอดภัย ผีมีจริงไหมถ้าผีมีจริงผีก็ไม่เป็น ศัตรูกับคนมีเมตตาไม่เคยทำอะไรกับผู้มีเมตตา เทวดามีจริงไหมเทวดา ก็อนุรักษ์ผู้มีเมตตา เทวดาก็ชอบอยู่กับมนุษย์ผู้มีเมตตา ท่านการมีเมตตาแต่หวังดีต่อกันและกัน จึงเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจเรา ผ่องใส มีความสุข ทำให้อยู่ด้วยกันในครอบครัว ในโรงเรียนอย่างมีความสุข อยู่กับ ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอย่างมีความสุข แต่วันนี้ท่านอาจารย์ก็ได้มีโอกาส เยี่ยม ก็ขอให้ทุกคน มีสติ ก่อนจะทำอะไรก่อนจะพูดอะไรถามตัวเองนี่คือความ การทำที่ดีไหมถ้าไม่ดีไม่ต้องทำ เป็นการพูดที่ดีไหมถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องพูดดีกว่า เวลาจะคิดอะไรไม่ดีไปคิดทำไม คิดไม่เกิดประโยชน์ ก็ปล่อยให้จิตใจเรารกจิตใจเราสกปรก ต้องมีสติเป็นผู้เฝ้าประดูบอกว่าอยากคิดอย่างนี้ไม่คิดดีกว่า อยู่ด้วยเมตตาอยู่ด้วยความหวังดีต่อกันและกัน เพื่อตัวเองมีความสุขแล้วเราก็มีความสุขให้คนอื่นมีความกลับไปที่บ้านเรามีความสุขที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย เอาวันนี้ท่านอาจารย์ก็คงได้แสดงธรรมพอสมควร
หันธรรมยังโอวาทกาธาสาธุการังทธามาเส สาธุ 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 อนุโมทามิ